สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนางสาววัชราพรเนินชัย เรียกสั้นๆว่าน้องแตนนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านพบกับโครงการคุณภาพอีกหนึ่งโครงการของบริษัท CP Land ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ นั่นก็คือโครงการพาร์คคอนโดดรีมตรังค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนบางรักควนขัน ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองจังหวัดตรัง ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองล้อมรอบไปด้วยห้างสรรพสินค้ามากมาย อาทิเช่น เทสโก้โลตัส บิ๊กซี โฮมโปร โรบินสันตรัง และอยู่ใกล้สนามบินจังหวัดตรังเพียง ห้า นาทีเท่านั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรารับชมโครงการด้านในกันเลยค่ะ มาด้านในท่านจะพบกับพนักงานรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งท่านต้องสแกนบัตรเข้าออกทุกครั้งนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ และในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของใต้ตึกนะคะ ซึ่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้ค่ะ คอยให้ลูกค้าได้มานั่งรอกับรอเพื่อนหรือว่ารอญาตินะคะ ส่วนทางนี้ก็จะไปยังสระว่ายน้ำค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ โดยของเราจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ แยกสระเด็กและก็สระผู้ใหญ่นะคะ ด้านตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของฟิตเนสนะคะ ซึ่งเปิดให้บริการลูกค้าทุกวันนะคะ ตั้งแต่ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ภาย ภายด้านในนะคะ ก็จะมีในส่วนของเครื่องเล่นลู่วิ่งต่างๆ และตัวดัมเบลด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างแต่งครบพร้อมขายนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งภายในห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟา โต๊ะวางทีวี แล้วก็ของตกแต่งนะคะ แล้วก็แอร์อีกหนึ่งตัวค่ะ
ในส่วนของ
ห้องนอนนะคะ โดยจะแยกโซนกับห้องนั่งเล่นอย่างชัดเจนนะคะ
ขวามือนะคะ
ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวและห้องน้ำค่ะ โดยภายในห้องทั้งหมดนี้นะคะ เราจะมีของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ อยากที่จะตกแต่งเอง เราก็จะมีห้องเปล่าให้ลูกค้าได้เลือก ลูกค้าสามารถ เลือกของตกแต่งได้ตามสไตล์ที่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ จากการวันนี้ดิฉันมีโปรโมชั่นแนะนำสำหรับลูกค้าทุกท่านที่สนใจโครงการนะคะ นั่นก็คือราคาพิเศษ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท ย้ำนะคะว่าเป็น ราคาพิเศษค่ะ หรือลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาที่พักอาศัยแต่กลัวโรคระบาดโควิด สิบเก้า Cpland เรามีโปรช่วยดูแลคุณ ซื้อ Condo พร้อมอยู่วันนี้ รับฟรีประกันภัยโควิด สิบเก้า คุ้มครองหลักแสน ไม่ควรพลาดกันนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้าชมโครงการสามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือโทรสอบถาม ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด สอง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ